สวัสดีค่ะ Topsibian ใครๆก็ต้องทำผิดด้วยกันทั้งนั้น ตั้งแต่เรื่องเล็กไปจนถึงเรื่องใหญ่ แต่คงนึกไม่ถึงใช่ไหมคะว่า บางครั้งแค่พลั้งเผลอกับจุดเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์จากหน้ามือเป็นหลังมือได้แล้ว แต่จะมีเหตุการณ์พลาดอย่างไม่น่าให้อภัยกันขนาดไหน ไปดูกันค่ะ รบแพ้เพราะลืมล็อกประตูเมือง เหตุการณ์นี้เป็นหนึ่งในการพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ยุคกลางเลยก็ว่าได้ โดยในปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ขณะนั้นกรุงคอนสแตนติโนเปิลอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิไบแซนไทน์นำโดยจักรพรรดิคอนสแตนตินที่ สิบเอ็ด ซึ่งกำลังอ่อนแอ เลยทำให้สุลต่านเมเมตที่สองแห่งจักรวรรดิออตโตมันได้โอกาสปิดฉากอาณาจักรไบแซนไทน์จึงยกทัพเข้าปิดล้อมกรุงคอนสแตนติโนเปิลโชคดีที่จักรพรรดิได้สั่งให้จัดการซ่อมกำแพงอย่างดี และต้านกองทัพออตโตมันได้ จนกระทั่งเข้าสู่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ขณะที่ทัพของสุลต่านเมเมตกำลังบุกทะลวงกำแพงและประตูเมือง ก็พบว่าประตูเคิร์กโคพอตาถูกเปิดทิ้งไว้ ทหารจึงเข้าโจมตีอีกฝ่ายจนพ่ายแพ้ไป ซึ่งในขณะนั้นชาวกรีกจำนวนมากได้หนีออกจากเมือง พร้อมนำความรู้และวิทยาการกรีกโรมันเข้าสู่ยุโรปตะวันตก กลายเป็นจุดกำเนิดยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา และสิ้นสุดยุคกลาง หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้นั่นเอง จรวดโซเวียต เอ็น วัน ระเบิดเพราะสลักตัวเดียว เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเดินทางสู่อวกาศทั้งที อุปกรณ์ต้องพร้อม ไม่อย่างนั้นจะเกิดความบรรลัยเหมือนจรวดโซเวียต เอ็น วัน ได้ โดยเป็นฝีมือของสหภาพโซเวียตที่สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อหวังจะเทียบเคียงกับเซตเทิลไฟว์ของอเมริกา และเมื่อได้ฤกษ์งามยามดี วันที่ สาม กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ขณะที่กำลังส่งจรวด เอ็น วัน เพื่อขึ้นไปทำการสำรวจดวงจันทร์ ปรากฏว่าสลักตัวหนึ่งได้หลุดออกมา และถูกดูดเข้าไปในปั๊มเติมเชื้อเพลิงออกซิเจน ส่งผลให้ยานดับโดยอัตโนมัติ จากนั้นจึงตกและกลับลงมากระแทกกับฐานปล่อยยาน เกิดการระเบิดดังตุ้ม ว่ากันว่าเล่นเอาฐานปล่อยยับเยิน จนต้องซ่อมแซมนานกว่าปีครึ่ง ยังไม่พอนะ การปรับปรุงจรวดในครั้งนั้นทำให้โซเวียตเสียตำแหน่งในการเป็นผู้บุกเบิกอวกาศ และขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์ให้กับยานอพอลโล สิบเอ็ด ของอเมริกาในที่สุด ไฟไหม้เรือเหาะฮินเดนเบิร์ก มนุษย์ยุคก่อนเคยฝันว่าอยากบินบนท้องฟ้าได้ แต่ก่อนเครื่องบินจะถือกำเนิดขึ้นมา เรามีพาหนะสุดหรูอย่างเรือเหาะใช้กันในยุค หนึ่งพันเก้าร้อย โดยมีลักษณะคล้ายบอลลูนที่ลอยบนฟ้าได้ด้วยก๊าซไฮโดรเจน ที่มีน้ำหนักเบากว่าอากาศ จากความไฮโซของรูปร่างหน้าตาและฟังก์ชัน มันจึงกลายเป็นทางเลือกใหม่ของการเดินทางยุคนั้น แต่ตำนานดังกล่าวก็ต้องพับลงไป เมื่อในปี หนึ่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เรือเหาะฮินเดนเบิร์ก สัญชาติเยอรมันความยาว สองร้อยสี่สิบห้า เมตร ที่กำลังพยายามเชื่อมกับเสาจอดที่สถานีเรือเหาะเลคเคิร์สในแมนเชสเตอร์ แต่จู่ๆก็เกิดไฟไหม้ขึ้นมา และเผาตัวเรือเหาะทั้งลำ ในช่วงระยะเวลาเพียง สามสิบสี่ วินาทีเท่านั้น ส่งผลให้ผู้โดยสาร ลูกเรือ และคนงานภาคพื้นดิน เสียชีวิตถึง สามสิบหก คน คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้าสถิตจากบอลลูนเป็นตัวจุดชนวน ประกอบกับมีก๊าซไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิง ทำให้ไฟลามอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเที่ยวบินทั้งหมดจึงถูกยกเลิก และสิ้นสุดการใช้งานเรือเหาะตั้งแต่นั้นมา น้ำมันรั่วลงอ่าวเพราะกัปตันเมา บ่อเกิดของความพลาดมหาศาลบานตะไทครั้งนี้ มาจากความเมาของกัปตันเรือล้วนๆ ที่ดันไปนั่งชิลและให้ลูกเรือที่ไม่มีประสบการณ์ขับเรือแทน โดยในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เรือ Exxon Valdez จากบริษัท Exxon Shipping ได้บรรทุกน้ำมันกว่า สองพัน ล้านลิตร มาถึงบริเวณอ่าวปรินซ์วิลเลียมซาวด์ หลังจากเที่ยงคืนได้ไม่ถึง ห้า นาที จู่ๆ เรือได้พุ่งชนเข้ากับแนวปะการังบายอย่างจัง ทำให้เรือเกิดรอยรั่ว จนน้ำมันดิบปริมาตรกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านลิตร ไหลทะลักออกมาเต็มไปหมด ส่งผลต่อระบบนิเวศของอ่าวนี้อย่างร้ายแรง โดยเฉพาะกับจำนวนปลาแฮริ่ง ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลักของน่านน้ำนี้ ทางบริษัทต้องจ่ายค่าเสียหายไปกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท ในขณะที่กัปตันเองก็ไม่รอด โดนปรับเงินจำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท และทำงานจิตอาสาบริการชุมชนอีก หนึ่งพัน ชั่วโมง เพื่อชดใช้ความผิด ไฟดับทั้งเมือง เพราะสับสวิตช์ไม่ได้ ใครว่าสวิตช์ไฟไม่สำคัญ ถ้าวันหนึ่งมันทำงานไม่ได้ ทั้งเมืองก็จะมืดมน เหมือนอย่างเคสของมหานครนิวยอร์กในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตอนนั้นเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง ได้เกิดฟ้าผ่าทางตอนใต้ของบูแคนัน ซึ่งเป็นสถานีไฟฟ้าย่อยบนแม่น้ำฮัดสัน ทำให้เบรกเกอร์สองตัวเกิดสะดุด ทางสถานีจึงทำการแปลงแรงดันไฟฟ้า สามแสนสี่หมื่นห้าพัน โวลต์ จากโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์เพื่อจ่ายให้กับเมือง แต่น็อตที่ล็อกเบรกเกอร์ดันหลวม จึงไม่สามารถสับเบรกเกอร์ให้ตัด และกลับมาส่งกระแสไฟฟ้าใหม่ได้อีก ยังไม่พอ เกิดเคราะห์ซ้ำกรรมซัด ฟ้าผ่าลงมาอีกสองครั้ง ทั้งเมืองตกอยู่ในความมืดนานถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมง จึงจะแก้ไขและกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม ซึ่งการที่ไฟดับในครั้งนี้ได้นำไปสู่ความวุ่นวายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรถไฟใต้ดินที่ต้องหยุดชะงัก ผู้คนกว่า หนึ่งร้อย ชีวิตทั่วเมืองต้องติดอยู่ในลิฟต์ ร้านค้าเป็นพันๆแห่งถูกโจรกรรม บางทีก็เกิดไฟไหม้จากการก่อจลาจลอีกด้วย เรียกได้ว่าการไม่มีไฟฟ้าใช้เป็นความบรรลัยที่ต้องจดจำกันระดับประวัติศาสตร์ของชาติเลยล่ะ ลืมส่งต่อกุญแจจนไททานิกจม เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักชื่อของไททานิก อย่างน้อยก็ในฐานะภาพยนตร์โรแมนติกเรียกน้ำตากันใช่ไหมคะ แต่ความลับเบื้องหลังที่แท้จริงของการจมของเรือไททานิกนั้นยังมีเรื่องให้ประหลาดใจอยู่เช่นกัน โดยมาเริ่มต้นขึ้นเมื่อลูกเรือลำดับที่สอง เดวิดแบร์ ผู้ถือกุญแจห้องเก็บกล้องส่องทางไกล ถูกย้ายขึ้นฝั่งก่อนที่เรือจะออกตัวในเซาท์แฮมป์ตัน แต่ดันลืมส่งต่อกุญแจให้กับคนที่ต้องมาทำหน้าที่แทน ที่นี้พอไม่มีกุญแจ ลูกเรือที่ทำหน้าที่วันนั้นจึงไม่มีอุปกรณ์ส่องดูภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ข้างหน้าได้ทันเวลา จนกระทั่งเรือชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งและค่อยๆจมลง และไม่ใช่แค่สาเหตุเดียวของเหตุการณ์นี้นะ ยังมีเรื่องความเร็ว การเพิกเฉยต่อสัญญาณเตือน สภาพอากาศที่ย่ำแย่ ไปจนถึงเรือชูชีพที่มีจำนวนไม่พอต่อผู้อพยพด้วย สูญเสียไพร่พลเพราะไม้เท้าอันเดียว จากสำนวนที่กล่าวว่าสี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง ช่างเหมาะกับหนึ่งในนักยุทธศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างฮานิบาล บากาซะจริงๆ เพราะใครจะไปนึกเลยว่าอุปกรณ์ข้างกายแค่อันเดียว อย่างไม้เท้าจะทำให้เขาสูญเสียไพร่พลไปกว่าครึ่ง เรื่องมันก็มีอยู่ว่าในช่วง สองร้อยหนึ่ง ปีก่อนคริสตกาลเขาได้ขี่ช้างนำทัพ สามหมื่นแปดพัน นาย เดินทางข้ามเทือกเขาเอลฟ์เพื่อเข้าไปโจมตีอาณาจักรโรมันจากทางเหนือ แต่สงสัยจะถึงช่วงดวงตกจริงๆ เพราะระหว่างทางข้ามช่องเขาสูง ฮานิบาลได้ลองใช้ไม้เท้ากู้ใจเคาะพื้นเพื่อให้มั่นใจว่ากองทัพจะเดินทางได้อย่างปลอดภัย กลายเป็นว่ามันกลับกระตุ้นให้หิมะถล่มลงมากว่ากองทัพคน ม้าและช้างหายไปพร้อมกับคลื่นหิมะสีขาวในชั่วพริบตา แน่นอนว่าผลลัพธ์ในครั้งนั้นก็ออกมาไม่สู้ดี เพราะทหารไม่เพียงพอ จนท้ายที่สุดทางฝั่งโรมันก็แก้เกม เอาชนะและถล่มคาเทจได้สำเร็จ สัญญาณโทรศัพท์ล่มเพราะเลขตัวเดียว ในระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์หรือซอฟต์แวร์นั้นจะใช้ภาษาตัวเลขหรือรหัสอักษรเฉพาะ ซึ่งหากผิดพลาดเพียงจุดเดียวก็สามารถทำให้ทั้งระบบเกิดอาการ error เออรักได้ อย่างเช่นเคสนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่คาดว่าพนักงานคงจะง่วงมาก จนเผลอพิมพ์เลขหกแทนตัวอักษร D เข้าไปในรหัสเครือข่ายโทรศัพท์ ส่งผลให้บริษัทสูญเสียการควบคุมเครือข่ายหลักทั้งหมด รวมไปถึงผู้คน สิบสอง ล้านคนทั่วประเทศ โดยเฉพาะในบัลติมอร์ วอชิงตัน พิตต์สเบิร์ก ซานฟรานซิสโก และลอสแองเจลิส ไม่สามารถติดต่อสื่อสารผ่านโทรศัพท์ได้ เนื่องจากสัญญาณถูกตัดขาด ทีนี้พวกธุรกิจต่างๆ บริการฉุกเฉิน ตลาดหุ้น และบริการ Delivery ชะงักทั้งหมด กว่าจะกู้ระบบคืนมาได้ก็เกือบ ห้า ชั่วโมง นับเป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่ของบริษัทโทรคมนาคมอเมริกา แต่หลังจากนั้นมาก็มีการพัฒนาระบบให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม เพิ่มเติมคือระวังมากขึ้น นี่แหละนะที่เรียกว่าพิมพ์ผิดชีวิตเปลี่ยน คำนวณพลาดจนค้นพบโลกใหม่ คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส นักเดินเรือชาวอิตาลี ได้ออกเดินทางจากสเปนไปทางทิศตะวันตก เข้าสู่มหาสมุทรแอตแลนติก และคาดว่าจะไปยังดินแดนเอเชียด้วยเส้นทางนี้ โดยในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เขาเชื่อว่าสเปนอยู่ห่างจากญี่ปุ่นเพียง สี่พันแปดร้อย กิโลเมตร ถ้าเดินเรือไปอีกนิดหน่อยก็จะถึงอินเดีย เมืองที่จะทำให้เขาร่ำรวยจากการซื้อขายเครื่องเทศ แต่ในความจริงนั้น ญี่ปุ่นห่างจากสเปนไปเกือบ สองหมื่น กิโลเมตร ซึ่งปัจจัยที่ทำให้การคำนวณผิดไปตั้งสี่เท่านี้ เกิดจากการที่คาดไม่ถึงว่าโลกมันจะใหญ่กว่าที่เขาคิดไว้นั่นเอง ด้วยเหตุนี้เมื่อโคลัมบัสเดินทางไปเรื่อยๆ จนถึงโลกใหม่หรือทวีปอเมริกาในปัจจุบัน จึงเรียกที่นั่นว่าอินเดียตะวันตก ซึ่งความจริงแล้วตรงนั้นคือโซนอเมริกาใต้ เลยพาเรียกคนท้องถิ่นที่นั่นว่าอินเดียนแดง และที่ตลกไปกว่านั้นคือ เขายังเชื่อสนิทใจจนวาระสุดท้ายว่าแผ่นดินที่เหยียบน่ะคือเอเชีย เอาเถอะ ถึงจะพลาดไปนิด แต่ก็ทำให้พวกเราได้รู้จักอเมริกาเนอะ ติรู้จนโดนจับได้ ระบอบกษัตริย์ของฝรั่งเศสที่มีมาอย่างยาวนานกว่าพันปี ได้สิ้นสุดลงจากปัจจัยทางเศรษฐกิจ แถมยังมีค่าใช้จ่ายในการรบอีก พอทนไม่ไหวเข้าจึงเกิดการปฏิวัติในที่สุด ซึ่งแน่นอนว่าในครั้งนั้นพระเจ้าหลุยที่สิบหก และพระนางมารีอองตัวเนตจะมีโอกาสรอด ถ้าไม่พลาดตรงที่ตัวเองติรู้อยู่สบาย โดยในตอนนั้นทั้งสองมีโอกาสหนีไปจนถึงเมืองวาเลนส์แล้ว ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นการปฏิวัติ แต่กลับล้มเหลวไม่เป็นท่า เพราะพาหนะที่ใช้โดดเด่นและมีขนาดใหญ่ จนต้องใช้ม้าหกตัวในการลาก ทำให้ล่าช้าในการเดินทาง แม้ในระหว่างพักก็ยังเข้าไปพูดจากับชาวบ้าน แถมแจกของมีค่าให้อีก ทำให้หัวหน้าไปรษณีย์จำพวกเขาได้ และนำไปสู่การจับกุมเหล่าราชวงศ์กลับมาสำเร็จโทษที่ปารีสได้สำเร็จ ลองคิดดูเล่นๆว่าถ้าหากทั้งสองหนีไปได้ ในครั้งนั้นราชวงศ์และการปกครองของฝรั่งเศสอาจมีรูปแบบที่แตกต่างจากปัจจุบันก็ได้ ค่ายเพลงปฏิเสธวง The Beatles วงดนตรีที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอมตะแห่งวงการดนตรีป๊อป ทุกคนต้องนึกถึง The Beatles แต่ก่อนจะได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จตลอดกาล ค่ายเพลงก่อนหน้านี้เคยทำพลาดอย่างมหันต์ที่ปฏิเสธงานของพวกเขาจนชั่วรายได้ไปมหาศาล ย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ก่อนที่ The Beatles จะออกซิงเกิลชุดแรก Brian Epstein ผู้จัดการวงได้ติดต่อค่ายเพลงหลายแห่ง หนึ่งในนั้นคือ Decca Records และได้เชิญวงไปออดิชั่นที่ลอนดอน โดยกติกาในยุคนั้นคือการบันทึกเสียงการเล่นสดประมาณ สองถึงห้า เพลง แต่พวกเขาได้บันทึกเสียงไปถึง สิบห้า เพลง แม้จะโชว์ไปขนาดนั้น พวกเขาก็ถูกปฏิเสธในเดือนต่อมา ด้วยเหตุผลว่าไม่น่าขายออก แต่สุดท้าย The Beatles ก็ได้รับโอกาสในการสร้างสรรค์เพลงครั้งใหม่ จนได้ปล่อยอัลบั้มแรกเป็นของตัวเอง และพิสูจน์ฝีมือให้ทั้งโลกได้เห็น ส่วนทีมคัดเลือกของบริษัทนั่นน่ะหรอ ป่านนี้คงนั่งเสียใจกับความพลาดในครั้งนั้นแล้วล่ะ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ